เอาครับ เดี๋ยวเราจะมาดู EP นี้กันเลยว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับ เอามีรถเยอะครับ นี่เดี๋ยว ลองวิ่งมาเลยครับ มันจอดแล้วครับฟุบฟูน โอ้ ฟึดจอดแล้วครับฟึบ จอดแล้วจอดแล้วตักครับตักดินโอ้ปอด ปุ๊บขึ้น โอ้โห โอ้โหตักได้เยอะมากครับ ทำงานก่อสร้างนะครับรับงานก่อสร้างแมคโครรับงานก่อสร้างโอ้ ว้าว ปอนเดี๋ยวถอยขึ้น ถอยขึ้นไปเทนะครับบูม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  บูมเทแล้วเรียบร้อย เทแล้วมันต้องมีรถเกรดไปหนึ่งคันนะครับรถเกรดไปหนึ่งคันนะครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้เกต เกตกันใหญ่เลยนะครับโอ้เกตทางนี้ เกตนี่ไมโครก็ตักอยู่นี่ครับ โอ้ โห โอ้ ขุดใหญ่เลยครับ นี่ขุดใหญ่เลยครับนี่ โอ้ ไม่รู้จะเล่นคันไหนก่อนเลยนะครับ ไม่รู้รถปูมาช่วยกันโอ้คันนี้ก็ฟ่อมอยู่นะครับ ใครจะตักใครจะทำอะไรดีนะครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับทำไม่ถูกเลยครับ แย่จังเลยนะครับเดี๋ยวดูกันก่อนไปแล้วครับ